วันนี้เราจะไปดูเครื่องกำจัดขยะเศษอาหารที่ทางวิสาหกิจชุมชนแนวร่วมปฏิวัติขยะอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีจะมาแนะนำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เครื่อง
ที่เครื่อง
จัดการ
กำจัดทีเดียวจบ
เศษอาหารอ่า
อ่า
อันนี้เป็น
อ่าอธิบาย
เครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยโดยโดยใช้จุลินทรีย์ แต่ว่าธรรมดาถ้าเราไปย่อยตามธรรมชาติก็ สามสิบ สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน อันนี้คือภายใน หนึ่ง วัน แล้วข้อดีคือว่ามันตั้งในบ้านได้ไม่มีกลิ่น ถามว่าเหมาะสำหรับคนเมือง คนเมืองบ้านเขาจะไม่มีที่อะไรต่างๆนานาบางคนเขาอยากจะนั่นนะไม่อยากจะทิ้งลงไป หรือบางบางคน วางไว้หน้าบ้านแล้วรถขยะบางครั้งมาอาทิตย์ละหน
ปัญหาใหญ่ก็ไม่มีที่ใส่ฟางใช่ไหม
มันจะเหม็น อ่าเขาก็เลยบอกถ้าใช้อย่างนี้มันก็จะช่วยนั้นได้นะครับผม ก็มีขนาดเล็กใช้ตามบ้านก็ประมาณสองกิโลสองกิโลครึ่งต่อวัน แล้วก็มีเป็น
อันนี้ไม่มีตัวบดย่อยในเครื่องใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มี อันนี้คือเราแยก
อันนี้บอกเลยนะ
อันนี้สองโลครึ่งต่อวัน แล้วก็จะมีไล่ขึ้นไปเป็นสิบโลห้าสิบโลร้อยโล
คือแบบว่าซื้อใหญ่ๆนะมีใหญ่ไม่เห็นมีใหญ่มันมันเหมาะ
อันนี้ถ้าเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ผมจะมี ถ้าผมอันนี้จะเป็นเครื่อง
อันนี้เหมาะเหมาะ อันนี้เหมาะเหมาะในในกลุ่มมากเพราะอะไรนะ
สองร้อยสามร้อย
ใส่ใส่ได้เท่าไหร่คะกำลัง
อันนี้ก็บอกสองกิโล
ก็จะมี
สองกิโลต่อวันนะ
ที่จุฬาใช้อยู่
นี่เป็นปุ๋ยไม่สารปรับปรุงดินนะเป็นปุ๋ย
เอ็น พี เค ครบแต่ว่า
ใส่เศษอาหารได้ทุกชนิด
ใช่
พวกกระดูก
กระดูกกระดูกไม่ได้
แต่ประโยชน์หลัก
ใส่แล้วมันอาจจะใช้เวลาย่อยที่มันใส่แล้วมันกวนมันจะกวนอยู่ในนั้นนะคะซึ่งรุ่นนี้มันเป็น ทำให้แห้งไม่แข็ง
เรื่องนี้เท่าไหร่นะคะสองโลครึ่งเนี่ย
สองโลครึ่งสามถ้าเกิดตัวมีสองโลก็คือสองหมื่นหกนะครับ
ถ้าของโอคินห้าห้าโลเขาใช่
อันนี้สองโลไม่มี แล้วไม่มีตัวกำจัดกลิ่นฉันของเรื่องตั้งในบ้านจะมี
เหม็น
นี่คนไทยผลิตเองใช่ไหม
เกาหลี
อ๋ออ๋อเกาหลี
เกาหลี
เกาหลีเขาเหมือนมีคนกฎหมายบังคับให้สถานประกอบการมีข้อนี้ใช่ไหม
ตามบ้านเลยแต่แต่ละบ้านเนี่ยทิ้งขยะ อาหารลงในถังไม่ได้เลยนะไม่ต้องแล้วเขาแต่ก่อนเขาเขาขายถุง แล้วประชาชนต้องซื้อถุงแล้วก็มาใส่ตอนหลังนี้เขาบอกว่าไม่ต้องไม่ขายถุงแล้ว ต้องบำบัดเองว่า